สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPaluckStudioผมวันนี้เป็นการรีวิว unit ครับ Ballistus Dreadnought ครับผม จากใจเลยผมชอบ unit ตัวนี้มาก เพราะว่าจากกล่องในเวทาเนี่ย เป็นตัวแรกๆที่ผมทำสีเลยเห็นไหม ผมเอาขึ้นกล้องเล็กให้ดู เนี่ยฮะ Ballistus Dreadnought ของผมครับผมทำสีสุดฝีมือเลย เป็นตัวที่ผมรู้สึกว่ามันเก่ง เนื่องจากว่ามันสามารถยิงรถถังระเบิดได้ด้วย ปืนที่มีชื่อว่า Ballistus Lascannon รถถังวูน2อาจจะแบบทีเดียวระเบิดได้เลยนะ หรือมันเอาไว้ยิงพวกแบบ ทหารราบ infantry ได้ด้วยจาก Ballistus Missile Launcher ที่เป็น flak ครับผม เป็น blast ดีทั้งคู่ คือด้วยความที่มันเป็นตัวที่อเนกประสงค์ครับ ถ้ายิงพวกรถถังก็ Lascannon ไป ยิงพวกทหารราบก็เป็น Ballistus Missile Launcher ไป มันจึงไปได้กับทุกทัพ คือคุณเจออะไรก็ตามคุณมีท่ายิงอ่ะ มันเรียกว่ามันไม่ตัน มันสามารถสู้ได้หมดเลย เป็นตัวที่ผมชอบมาก ใช้คำนี้ดีกว่า และที่สำคัญคือมันสามารถ reroll hit roll ได้ ถ้าเกิดยิง unit ที่ พลังชีวิตเกินครึ่งนะฮะ เช่น ยิงไปแล้ว ranged attack นะ melee ไม่นับ ยิงไปแล้วศัตรูแบบ 10 ตัว เหลือ 10 9 8 7 6 5 เนี่ยฮะ ไม่ถึงไม่ต่ำกว่าครึ่ง reroll hit roll ได้ ซึ่งปกติมันก็ ballistic skill 3อ่ะ to hit ที่ 3 บวก ถ้ายิงไม่โดน reroll hit roll ได้ถ้าเขาไม่ต่ำกว่าครึ่ง หรือเลือดเขา 12 คุณยิงไป เลือดเขาไม่ต่ำกว่า 6 ครับ คุณ reroll hit roll ได้ อันนี้ดีมากเลยนะ บอกแล้วโคตรดี ไม่จำเป็นว่าศัตรูต้องโดน Oath of Moment ก็ตาม คุณสามารถ reroll hit roll ได้ มันก็เป็นอะไรที่แบบดูดีมาก เหมาะกับการเป็นตัวเปิดสนามของผม คือแบบเอาไปเดินอยู่แถวหน้า เพราะปืนมัน 48 นิ้ว ก็ต้องยืนแถวหน้าหน่อย จะแบบยืนสุดขอบแล้วหลอยเอาไม่ได้ครับผมมันไกลเกินไป แล้วก็อีกจุดที่ต้องพูดถึงคือเรื่องของการ status เนี่ย เดิน 8 ก็มาตรฐานไม่สั้นมาก toughness 10 นี่ทำให้มันแข็งระดับรถถังเลยนะฮะ คือ ก็เป็น Vehicle อ่ะ พวก Power Fist ต่อยมันไม่เข้า อาวุธ ปืนทั่วไปที่แบบ strength 4 strength 5เนี่ยฮะ ยิงมัน to wound ที่ 6 บวก อึดมากแข็งมาก ก็ฟังดูเก่งฟังดูดีนี่ แล้วมันติด meta หรือเปล่าคำตอบคือไม่ครับ เฮ้ย ไงงั้นนะคุณชมมาตลอดแล้วคุณบอกมันไม่ติด meta เหรอ ใช่ครับ ไม่มี list ไหนเลยที่เอาไปแข่งแล้วใส่ Ballistus Dreadnought เหตุผลข้อเดียวเลยครับ 170 แต้ม มันแพงเกินไป อาจจะมองอีกมุมว่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ อย่างไอ้พวกตัวอย่าง Brutalist หรืออย่างไอ้ Redemptor เนี่ย ตั้ง200กว่าแต้มทำไมเขายังใช้กันน่ะ ไอ้นี่แค่เท่าไหร่เอง 170 แต้ม ทำไมไม่ใส่กัน ส่วนหนึ่งต้องบอกเลยว่ามัน โดนประชิดคือจบเลยฮะ ผมเคยลองแล้ว โดนวิ่งมาประชิดนี่คือแบบ โอ้ จบกัน Ballistus Dreadnought ของเราสู้ไม่ได้เลยครับ แล้วก็ตัวของมันเนี่ย ไม่มีการต่อต้านเรื่องการติด ระยะประชิดเลย คือถ้าเกิดโดนประชิดตัวได้คือจบแบบ bye bye สู้ไม่ได้ครับประชิดนี่แบบแสลงของ Ballistus Dreadnought มาก คือมันเอาไว้ยิงจริง ส่วนพวกแบบ Redemptor Brutalis เนี่ยประชิดสู้ได้ Brutalis นี่แหละประชิดเก่งอยู่แล้ว แต่ว่า Redemptor เนี่ยประชิดก็ไม่ได้แย่ คือเจอมันต่อยก็อ้วกแตกอะ่ะ แต่นี่คือแบบ Armor Feet ครับ คือเหยียบเขาอย่างเดียวอะ่ะ ก็ไม่แปลกที่ใน trailer จะโดน Screamer Killer วิ่งมากระซวกครับ เอ๊ะใครกระซวกใครวะ เออช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าตัวนี้เนี่ยยิงไกลเก่งมาก แต่ประชิดไม่เก่งเลย รวมถึงแต้มแพงด้วย เอ้า ถ้าอย่างนั้นมันไม่เหมาะกับ meta แล้วมันเอามาเล่นได้ไหมคำตอบคือดี ผมขอแยกงี้นะ ถ้าคุณต้องการเอาตัว Ballistus Dreadnought เนี่ย ไปแข่งไม่ดี มันแพงเกินไป ทำไมอ่ะ เพราะว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่า ผมขอเอารูปขึ้นมาก่อน เนี่ยครับ มันมีสิ่งที่เรียกว่า Gladiator Lancer อยู่ ถ้าพูดถึงปืน Gladiator Lancer 72 นิ้ว แต่ Ballistus Dreadnought เนี่ย 48 นิ้วระยะแพ้ Gladiator Lancer รวมถึง Gladiator Lancer เนี่ย ปืนนะครับ3บวกเท่ากัน แต่ Reroll one wound roll ได้ one hit roll ได้ แล้วก็ reroll damage roll ได้ คือถ้าเรื่องความแม่นยำของ damage เนี่ย Gladiator Lancer โหดกว่า Strength 14 lascannon ของ Gladiator นะฮะ แต่ Ballistus เนี่ย 12 แปลว่า strength มันก็ ไอ Gladiator แรงกว่า AP -3 Gladiator ครับ-4และ damage D6 บวก3 Ballistus D6 บวก1ครับผม ผมเทียบอย่างนี้ได้ไหมอ่ะ เฮ้ย นี่มันรถถังนะนั่นมัน Dreadnought นะ save 2บวกคุณไงคุณเอารถถังมาเทียบอ่ะ ก็ Gladiator 145 แต้ม Ballistus เนี่ย 170 แต้ม หมายความว่า ถ้าคุณใส่ Ballistus 3ตัว กับคุณใส่ Gladiator 3คันเนี่ยฮะ Gladiator 3คันอะประหยัดไป 75 แต้ม เข้าใจไหม คือ Ballistus เก่ง แต่แต้มแพงเกินไป จึงไม่เหมาะกับงานแข่งครับผม แต่ถ้าเกิดถามผมนะว่า แล้วผมควรซื้อ Ballistus มาเล่นไหมอะผมบอกเลยว่าควรอย่างยิ่งครับทำไมอะ Gladiator Lancer ไอ้คันเมื่อกี้เนี่ย ไอ้คันนี้เนี่ย คันละ 3,000 กว่าบาท ราคาเป๊ะๆผมจำไม่ได้ 3,000 กว่าบาทครับคันนี้ แต่ Ballistus เนี่ย ตัวละ1,000กว่าบาท มันหาได้ในกลุ่ม ผมบอกเลย คือถ้าเกิดคุณซื้อ Leviathan คุณได้แน่ๆ1ตัวแล้ว คุณซื้อในกลุ่มเติมอีกตัวนึงอ่ะ ก็2แหละ ถ้าเกิดอยากเล่นแบบ1,000แต้ม2ตัวนี่แบบยืนสบายนะ2ตัว340แต้มยืนสบายๆ เพื่อนเล่นตัวใหญ่เอา Lascannon ยิง เพื่อนเล่นตัวเล็กเอา Ballistus Missile Launcher แบบ flak ยิง ได้หมด ผมมองว่าถ้าพูดถึงความคุ้มค่าต่อแต้มในการแข่งเนี่ย Ballistus ไม่คุ้ม แต่ถ้าเป็นความคุ้มค่าต่อเงินบาทนะครับ Ballistus Dreadnought โคตรคุ้มเลย มันถูกมากกับแต้มที่มันให้มา และความสามารถของมันครับผม ดังนั้นถ้าเกิดถามผมนะฮะ ผมขอสรุปดังนี้แล้วกัน อ้าว ไม่ขึ้นเดี๋ยวนะ ขึ้นมาแล้วครับ Ballistus Dreadnought นะครับ เป็นตัวที่ยิงไกลและอเนกประสงค์มาก เพราะว่ามีปืนเก็บรถถัง มี missile เก็บทหารราบ ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามมีตัว AP จ๋าๆแบบ AP -3 -4 นะฮะ Ballistus Dreadnought ตายยากนะ เพราะ save 2บวก มันค่อนข้างจะ save ได้ดี ถ้าเกิดคุณเจอแบบทหารราบเยอะๆเงี้ย Ballistus ยืนสบายแล้วครับ จะยิง Ballistus ตายได้คุณต้องเอาแบบประเภท AP -2 ขึ้นไปครับมายิงมันถึงจะตาย แต่อย่าลืมว่ามัน toughness 10นะ คือต้องเอาระดับรถถังมายิงมันถึงจะตายครับผม ที่สำคัญมันหาง่ายและราคาไม่แพงในตอนนี้ ย้ำนะครับในตอนนี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกล่อง Leviathan ออกมาได้เดือนกว่าแล้ว มันมา24มิถุนาถูกป่ะ กล่อง Leviathan นี่มัน30ประมาณปลายเดือนกรกฎาคม แปลว่าตอนนี้ Ballistus Dreadnought เนี่ย แบบไม่ใช่กล่องแยก คือติดกล่อง Leviathan แล้วคนเอามาแบ่งขายกันเนี่ย มันยังมีขายอยู่ครับ แต่ถ้าเกิดว่า Leviathan หมดโลกเมื่อไหร่ ซึ่งก็น่าจะหมดแล้ว ถ้า Ballistus เป็นกล่องเดียว มันจะไปอยู่ที่ราคา rate 2,000 up ทันทีนะฮะ ดังนั้นเนี่ย ในช่วงนี้ในที่ผมทำคลิปเนี่ยประมาณช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหาเนี่ย ถ้าเจอ Ballistus Dreadnought และอยากใช้สอยซะเถอะครับ ผมก็คงติดบ้านด้วย2ตัว ตัวหนึ่งผมทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมติดด้วยอีกตัวหนึ่งทำไม เพราะว่ามันใช้งานได้ดี คุณเล่นกับเพื่อนคุณไม่ได้ซีเรียสหรอก ผมต้องแข่งชิงแชมป์เงี้ย ไอเนี่ย เจออะไรก็สู้ได้ แพงนิดนึงช่างหัวมันเถอะ คือเพื่อนคุณไม่ได้เอามาแบบ Prism Eldar Prism สามลำมายิงคุณถูกปะล่ะ เขาก็เล่นแบบ Tyranid ทั่วไปหรือแบบ unit ทั่วไปชอบตัวไหนก็ใส่มา มันเป็นแบบสังคม Warhammer อ่ะ มันเล่นเอามันอ่ะ เอาสนุกเอาชอบตัว unit ที่ชอบอ่ะ ไอเนี่ยใส่ได้บอกเลยผมก็ชอบผมก็ใส่เหมือนกัน เราเล่นไปเล่นที่ร้านผมก็เอาตัวนี้ใส่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณว่าเป็น competitive จ๋าๆเนี่ยไป meta เลยเนี่ยครับ Ballistus Dreadnought เป็นตัวที่ค่อนข้างแพงเกินไป เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะทำของ Brutalist กับทำของ Redemptor นะ แต่สรุป Ballistus Dreadnought เนี่ยครับ คุ้มค่าน่าซื้อที่จะมาเล่นกับเพื่อน แต่จะไม่เหมาะกับการไปแข่งแบบจริงจังครับผม สรุปตามนี้เลย โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถูกใจกดไลค์ Subscribe ให้ด้วย สงสัยอะไรอยากได้ข้อมูลอะไรก็ตามเพิ่มเติมเชิญในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวจะหามาให้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กับช่อง PaluckStudio สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ brother.